ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับในคลิปของการตัดใบข้าว คลิปนี้สิพามาเบิ่งตัวอย่างพี่น้อง พามาดูตัวอย่าง ก็คือว่าละมี FC เพิ่นถามมา เพิ่นบอกว่า เราตัดใบข้าวนี่ เราตัดใบข้าวกี่วันถึงจะใส่ปุ๋ย เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของมัน ก็คือพี่น้อง นี่เบิ่งตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างของการตัดใบข้าว ตัดใบข้าวแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็คือนี่ เหมือนไม่ได้ตัดพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่ต้นหญ้าดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วก็ข้าวนะ ใบมันจะไม่เยอะ <coughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราตัดไอ้ใบมันออกหมดแล้ว แต่ที่นี่เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบไง ก็คือพี่น้อง <coughs> ไอ้จุดประสงค์ ผมสิบอกก่อน จุดประสงค์ของการตัดใบข้าว ตัดเพื่ออะไรในช่วงนี้ ก็คือตัดเพื่อที่เราจะกำจัดหญ้าแม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ พอเรา จุดประสงค์ของเราตัดใบข้าวเพื่อจะกำจัดหญ้า กำจัดวัชพืช เฮาสิเฮ็ดแนวใดล่ะ อันที่หนึ่งก็พี่น้อง อันที่หนึ่งก็คือ เราต้องใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง เราต้องใส่ปุ๋ยข้าวก่อนเด้ เราต้องใส่ปุ๋ยข้าวก่อน เพื่ออะไร เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว เร่งการสร้างใบ เร่งการสร้างลำต้น ให้มันขึ้นมาคลุมหญ้า ให้มันกลบช่องว่าง ให้มันกลบช่องว่างพวกเนี้ย เห็นบ่ เพราะว่าถ้ามีช่องว่างปุ๊บนี่ หญ้ามันจะขึ้นพี่น้อง เหมือนอันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่ เห็นบ่ นี่แหละคือข้อเสียของมัน นี่แหละคือข้อเสียของการที่ตัดใบข้าวแล้วไม่ใส่ปุ๋ย ผมสิย้ำ ผมสิบอกอยู่เสมอว่า ถ้าคุณคิดจะตัดข้าวนะ คุณต้องใส่ปุ๋ยบำรุงก่อน บ่แม่นว่าตัดเสร็จแล้วสิมาใส่ปุ๋ยนำหลัง บางคนบอกว่าใส่ปุ๋ยทีหลังก็ได้ ใส่ปุ๋ยทีหลังก็ 3 4 5 วันแรกคุณใส่บ่ได้เด้พี่น้อง ใส่บ่ได้เพราะอิหยัง เพราะว่าใส่ไปแล้วนี่ใบข้าวมันกลบข้างบนไงพี่น้อง พอใบข้าวมันกลบข้างบนนี่ ปุ๋ยมันบ่ลง ไม่ลงถึงพื้น พอปุ๋ยมันไม่ลงถึงพื้นนี่ ต้นข้าวมันก็ได้กินปุ๋ยไม่เต็มที่ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรอไปเป็นอาทิตย์อีก เสียเวลาอีก รอเป็นอาทิตย์ปุ๊บ กะเทิงข้าวเทิงหญ้าขึ้นมาเสมอกันปั๊บคือเก่า เห็นบ่ เพราะว่าช่องว่างมันเยอะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เพื่อที่จะกลบช่องว่าง ก็คือพี่น้อง ถ้าจะตัดใบข้าวนะ ย้ำอีกทีหนึ่งเด้อ ให้หว่านปุ๋ยซะก่อน บ่แม่นว่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาหว่านปุ๋ย แบบนั้นน่ะมันบ่เหมาะสมพี่น้อง มันไม่เหมาะสม ผมเน้นย้ำว่า นาต้องมีน้ำ แล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยก่อน ให้ใส่ปุ๋ยก่อนนะ เน้นย้ำนะ ใส่ปุ๋ยวันนั้น ตัดวันนั้นเลย ยิ่งดี บ่แม่นว่าใส่ปุ๋ยไป 3 มื้อ 4 มื้อแล้วจั่งมาตัด บ่แม่น บ่เอาแบบนั้นพี่น้อง แบบนั้นนี่ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไป 3-4 วันแล้วนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าวมันได้กินปุ๋ยแล้วไง มันก็ขึ้นแข่งกัน เอาไปเอามาถ้าเราตัดแบบนั้นปุ๊บ พอข้าวมันกินปุ๋ยปุ๊บ เหมือนเราได้ตัดปุ๋ยทิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่เน้นย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง จะตัดข้าวนี่ ผมแนะนำให้ใส่ปุ๋ยก่อน ไม่ใช่ว่าตัดแบบไม่ใส่ปุ๋ย ถ้าพี่น้องตัดแบบบ่ใส่ปุ๋ยมันจะเป็นแบบนี้ ทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นมาพร้อมกัน เห็นบ่ เสมอกันเลย เห็นดอกหญ้าบ่ เห็นไหมนี่ เห็นบ่ ดูแบบนี้เหมือนจะสวยนะพี่น้อง แต่เบิ่งใกล้ๆนี่ทั้งหญ้าทั้งข้าว เห็นบ่ เห็นทั้งหญ้าทั้งข้าวเลย ดอกหญ้า เห็นบ่ มีแต่ดอกหญ้า เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งพี่น้อง ลองเอาไปปรับใช้ดู เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรี จะได้ไม่ต้องเหนื่อยสองรอบ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าจะตัดข้าวนะ ต้องใส่ปุ๋ยก่อน และสำคัญนี่ นาต้องมีน้ำ <coughs> และสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ต้องเลือกช่วงเวลา ถ้าข้าวนาปี มะลิ 105 หรือว่า กข 6 นี่ ให้ตัดในช่วงปลายเดือนกรกฎา หรือไม่ก็ต้นสิงหา ห้ามตัดเร็วกว่านี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าตัดเร็วกว่านี้เนี่ย ต้นข้าวของเรามันจะสูง แล้วก็มันจะกำจัดหญ้าได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าหญ้ามันยังอ่อนอยู่ ต้องรอเวลา รอจังหวะดีๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปคิดพิจารณาดู ย้ำอีกทีนึง ไม่ต้องเชื่อผม ลองทำดูแล้วคุณจะรู้ ส่ำนี่ล่ะ